สวัสดีค่ะ พบกับการทำนายดวงประจำเดือนเมษายน 2566 คลิปนี้นะคะเป็นของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ถ้าหากว่าท่านใดไม่ทราบว่าวันเดือนเกิดของคุณอยู่ในลัคนาราศีใดสามารถกดเข้าไปดูที่ใต้คลิปได้นะคะ ต้องขออภัยในความล่าช้านะคะ ฉะนั้นคลิปนี้จึงมีผลตั้งแต่วันที่ 4 เมษายน จนกระทั่งถึงวันที่ 4 พฤษภาคม 2566 ค่ะ ในการทำนายคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการทำนายแบบภาพรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นการทำนายแบบภาพรวม แต่ถ้าหากว่าท่านใดนะคะ ต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวสามารถทักเข้ามาได้ที่ LINE ซึ่งจะมี ID LINE อยู่ที่หน้าคลิป รวมไปถึงคุณสามารถสแกน QR Code เข้ามา จองคิวไว้ก่อนล่วงหน้านอกจากนั้นนะคะยังฝากติดตามผลงานทางแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok หรือว่าจะเป็นเพจ Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานทำคอนเทนต์ดีๆออกมาอย่างนี้ให้คุณได้รับชมรับฟังกันอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ และก่อนที่เราจะไปรับฟังคำทำนายนะคะ ก็ขอ บอกนิดนึงนะคะว่าในการทำนายคลิปนี้นะจะเป็นการทำนายเพียงแค่การงานและการเงินเพียงเท่านั้น ในส่วนของความรักก็จะเป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งของทางช่องนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ก็ต้องขอกล่าวคำขออนุญาตจากครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดบอกเรื่องราวเกี่ยวกับชาวลัคนาราศีมังกรผ่านไพ่นี้ด้วยนะคะ รวมไปถึงคำแนะนำดีๆเรื่องราวดีๆด้วยนะคะ สับไพ่นะคะ เพื่อเลือกไพ่ทั้ง10ใบ10ตำแหน่งเลยนะ ว่าเรื่องราวของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวราศีมังกร ถ้าหากว่าในการทำคลิปนะคะ มีการพูดผิดสะดุดติดขัดยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ เพราะว่า ปกติอาจารย์เป็นคนที่พูดเร็วนะคะ ทีนี้พอมาทำคลิปนะ พอพูดเร็วก็จะแบบลิ้นพันกันบ้างนะคะ ต้องขออภัยนะ เพราะมีหลายท่านนะคะ คอมเมนต์แซวอาจารย์อยู่เรื่อยๆเลยว่าอาจารย์ชอบพูดผิดนับเลขผิดอะไรอย่างเงี้ยไงต้องขออภัยด้วยนะคะ มาดูไพ่ใบแรกแล้วก็ตำแหน่งแรกของคุณเลยนะคะ ว่าจะเป็นไพ่อะไรนะ7ไม้เท้านะคะ นักสู้นะ ยืนหยัดมากๆนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร Judgment นี่เรื่องราวดีๆกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ9ถ้วย ขึ้นไพ่สวยมากๆนะ4เหรียญนะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ Queen of Pentacles นะคะ ราชินีถือเหรียญนะ สุดยอดนะคะ 6 ใบแล้วนะ ยังไม่มีไพ่เสียเลยนะ The Hermit นะคะ อันนี้ก็ดีนะ 5 ถ้วยนะคะ ใบต่อไป 1 ไม้เท้านะคะ และใบสุดท้ายนะ จะเป็นอะไรมาลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะนะ 9 เหรียญนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ของคุณในเดือนนี้นะคะ เรามาดูพลังงานโดยภาพรวมกันก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีมังกร เป็นเดือนที่คุณจะต้องเหนื่อยต้องฝ่าฟันต้องฟันฝ่าอุปสรรคแบบเขาเรียกว่าเป็นอุปสรรคที่เรียกว่าก็ยากพอสมควรที่จะผ่านพ้นไปได้นะ แต่คุณก็ยังยืนหยัดยึดมั่นที่จะ แก้ไขปัญหาหรือว่าทำงานหรือว่าแก้ไขสถานการณ์นี้ด้วยความสามารถด้วยความอดทนนะ และสถานการณ์นี้นะคะ ในช่วงเดือนนี้คุณอาจจะต้องฉายเดี่ยวนิดนึงนะคะ อาจจะหาคนที่เขามาช่วยแบ่งเบาภาระตรงนี้อาจจะยากสักหน่อยนะ แต่ยังไงซะในเดือนนี้ก็เรียกว่า ผลลัพธ์หรือว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่คุณจะได้รับนะคะ ก็เรียกว่าหายเหนื่อยอยู่พอสมควรนะ เรียกว่าหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของการงานบ้างนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะ ตัวคุณอาจจะเคยได้ใช้ชีวิตแบบชิลๆเรื่อยๆสบายๆ อยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าปลอดภัยแล้วนะคะ คุณจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครนะ เรียกว่าอยู่ ในเขตที่รู้สึกปลอดภัยหรือเรียกว่าคอมฟอร์ทโซนของตัวคุณเองนะ มีความคิดที่อยากจะลงทุนหรือว่า อยากจะต่อยอดกับธุรกิจอะไรบางอย่าง แต่ตัวคุณเองก็ยังอยู่ในช่วงของการคิดในเรื่องของการจัดสรรเงินก็เป็นไปได้นะคะ แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณขณะนี้นะคะ ด้วยความเหนื่อยในเรื่องของการทำงานอาจจะมีการเดินทางบ้างนะคะ เกี่ยวกับการวิ่งเต้นอะไรต่างๆ หรือว่าการแข่งขันในเรื่องของการทำงาน คุณอาจจะต้อง มีอุปสรรค มีบททดสอบเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วสุดท้ายคุณก็จะได้รับความสำเร็จจากการต่อสู้จากการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยตัวคุณเองจริงๆนะคะ เรียกว่ามาคนเดียวแต่ว่ามาคนเดียวแบบคุณภาพคับจอจริงๆนะ และเนื่องด้วยความที่ปัญหาหรือว่าสถานการณ์ที่คุณเจออยู่ตอนนี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่า มันเหนื่อยเหลือเกินนะ คุณจึง เวลาที่คุณอยู่บ้านหรือว่าเวลาที่คุณเลิกจากการทำงานไปแล้ว คุณจะเกิดความเครียด อยากอยู่คนเดียวนะคะ รู้สึก เขาเรียกว่าเกิดความวิตกกังวลกับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ อาจจะมีความหดหู่ใจหรือว่าความรู้สึก ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะเกิดจากความเหนื่อยล้าจากการทำงานแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะชาวราศีมังกรความเครียดความเสียอกเสียใจหรือว่าความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นกับคุณตัวคุณเองยังนะคะ ยังไม่ได้จมคุณไม่ได้จมจ่อมกับความรู้สึกนั้นนะแต่คุณยังเอาเวลาที่ หลังจากการทำงานแล้วเนี่ยมาคิดมาวิเคราะห์มาหาข้อมูลมาหาเหตุผลมาหาวิธีแก้ปัญหากับงานที่คุณทำอยู่นะคะเรียกว่าคุณใช้เวลาทุกๆนาทีของคุณได้อย่างคุ้มค่า และความพยายามของคุณนะคะมันจะถูกปลดล็อกออกไปเรียกว่า เป็นความพยายามที่คุ้มค่านั่นแหละนะความเหนื่อยมันเหนื่อยก็จริงแหละแต่เมื่อคุณสู้แบบไม่ลดละไม่ยอมที่จะย่อท้อไม่ยอมล้มเลิกกับภารกิจกับการงานนั้นนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยต่างๆนะคะมันจะ เขาเรียกว่าคุณจะได้รับคำตอบเป็นที่น่าพึงพอใจ ถ้าหากว่าท่านใดนะคะอยู่ในช่วงของการหางานนะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้งานนั้นหรือว่ามีการดิวการเจรจาการติดต่ออะไรไว้คุณจะประสบความสำเร็จได้รับคำตอบที่คุณต้องการนะคะเป็นไปในทิศทางบวกนะและนอกจากนั้นนะตัวคุณเองยังนะจากความสามารถของคุณนี่แหละนะคะจะนำมาซึ่งความสำเร็จนะคะเพราะว่าไพ่9เหรียญขึ้นมาในตำแหน่งบทสรุปนั่นหมายความว่าตัวคุณเองนะคะ จะมีชื่อเสียงโด่งดัง จะมีชื่อเสียงโด่งดังในวงการที่คุณทำอยู่นะคะคุณจะอาจจะใช้ในเรื่องของวาทศิลป์การเจรจาหรือว่าถ้าคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มคุณจะมีชื่อเสียงแล้วก็ทุกอย่างจะอยู่ในจุดที่ เป็นเป้าหมายของคุณจะอยู่ในจุดที่บรรลุเป้าหมายที่คุณปรารถนาไว้เมื่อคุณประสบความสำเร็จนะคะราชินีถือเหรียญนะได้มาอยู่ในพื้นดวงชะตาของคุณบอกว่า คุณจะประสบความสำเร็จสมกับที่คุณได้ลงทุนลงแรงลงไปนั่นเองนะคะเท่าที่อ่านไพ่ในเรื่องของหน้าที่การงานมาก็รู้สึกใจชื้นแล้วก็ดีใจแทนชาวลัคนาราศีมังกรมากๆนะคะ ด้วยความที่คุณเป็น คนที่ไม่ยอมแพ้นะภารกิจที่อยู่ปัจจุบันตอนนี้มันก็หนักแล้วมันก็เยอะมากแล้วแต่คุณยังมีความรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรเพิ่มขึ้นอีกมาอีกสักหนึ่งอย่างนะคะที่มันจะเป็นการแสดงความสามารถแสดงฝีมือของตัวคุณเองนะรวมไปถึงตัวคุณเองอาจจะมีการทำงานที่เกี่ยวกับออนไลน์ไอทีการสื่อสารหรือว่าการใช้ฝีมือเฉพาะด้าน ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะเรียกว่าชาวราศีมังกรคุณนี่เป็นยอดของนักสู้จริงๆเลยนะคะ แล้วมาดูในส่วนของการเงินบ้างนะคะ การงานดีแล้วการเงินเป็นอย่างไรนะ การเงินกับการงานเป็นอะไรที่สัมพันธ์กันมากๆนะคะ แต่ชาวลัคนาราศีมังกรที่บอกว่าแต่เพราะว่าคุณทำงานหนักการเงินเข้ามาฟู่ฟ้า แต่คุณก็มีเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายออกไปเยอะมากๆนะคะ เรียกว่าอาจจะมากกว่าครึ่งของรายรับของคุณก็ได้นะ แต่อยากให้ชาวลัคนาราศีมังกรมองโลกในแง่ดีสักนิดนึงนะคะว่า อย่างน้อยนะเรายังมีเหลือบ้างนะคะ ไม่ได้หมดไปซะทีเดียวนะ และในเรื่องของการเงินตัวคุณเองยังมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่คุณอาจจะนำเงินไปใช้ในเรื่องของการหาวิชาความรู้ให้กับตัวเองหรือว่า เป็นการต่อยอดให้กับในเรื่องของการทำงาน หรือคุณอาจจะมีการนำเงินไปทำบุญ หรือมีค่าใช้จ่ายที่จำเป็นประเดประดังเข้ามานะคะ เป็นรายจ่ายที่หลีกเลี่ยงยากนั่นเองนะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่การเงินของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนเมษายนนี้นะคะ เรียกว่าจะไหลมาเทมาเลยทีเดียวนะ ยังไงก็ขอให้คุณจัดระเบียบในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะ แบ่งเงินออกเป็นสัดส่วนก็จะมีเกณฑ์ทำให้การเงินของคุณนะคะ อยู่กับคุณนานขึ้นแล้วก็รักคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นดวงชะตาของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ประจำเดือนเมษายน 2566 ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ